ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนอยากเล่า เต็มใจเสนอ ถ้ำอาถรรพ์กองกอยสยอง ในมุมหนึ่งของโลกที่ซ่อนอยู่จากความวุ่นวาย มีหมู่บ้านชนบทที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และความสงบ ท่ามกลางทุ่งนาสีทองอร่าม ที่ยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางท้องฟ้าสีคราม ดินที่มีความชื้นส่งกลิ่นหอมของชีวิตใหม่ ในขณะที่ลมพัดพาเอาความสดชื่นของหญ้าสีเขียวมาปะทะใบหน้า เสียงของนกขับขานท่ามกลางต้นไม้และเสียงระฆังวัดที่ดังไกลไปทั่วหมู่บ้านนี้ มีชีวิตชีวาในทุกๆเช้า เมื่อชาวบ้านออกมาเก็บเกี่ยวข้าวที่สุกงอม มองดูทุ่งนาเต็มไปด้วยสีทองระยิบระยับอาบแสงแดด ที่ที่นี่คือหมู่บ้านหนองหญ้าอ่อนที่ห่างไกล ผู้คนที่นี่ใช้ชีวิตในหมู่บ้านแห่งนี้เต็มไปด้วยความสงบสุข จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี่เอง นายมานพ ครูหนุ่มสอนเด็กประถม ที่เพิ่งกลายเป็นผู้ประสบภัย หัวใจพ่ายรักให้กับครูสาวสวย ที่เพิ่งทิ้งเขาไปมีรักใหม่ ครูมานพจึงทนเห็นภาพบาดตาบาดใจต่อไปอีกไม่ไหว เขาขอย้ายตัวเองมาเป็นครูน้อย สอนเด็กตามชนบท จนเพิ่งได้มาประจำอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ พอเขาได้เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนที่อยู่ที่ทำงานใหม่ๆ จิตใจที่เคยหมกมุ่นกับเรื่องความรัก ก็กลับมีอะไรใหม่ๆ ให้เขาได้คิดได้ทำ จนค่อยๆลืมเรื่องราวในเมือง เรื่องที่ตนพ่ายรักจนยับเยิน ก็เลือนหายไปกับกาลเวลา ดังคำโบราณที่ว่าไว้ หมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่ง โรงเรียนบ้านหนองหญ้าอ่อน มีนักเรียนเพียงไม่กี่คนที่เรียนกันอยู่ในอาคารไม้เก่าๆ ซึ่งมีเพียงชั้นเดียว ที่นี่มีครูใหญ่อยู่คนเดียว เขาชื่อว่าครูเอิบ เป็นครูใหญ่ ครูน้อย ภารโรงในคนเดียวเสร็จสรรพ สอนได้ทุกวิชาในโรงเรียน ตั้งแต่วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาไทย ไปจนถึงการวาดรูปและการกีฬา ครูเอิบถึงแม้จะมีนิสัยขี้เมา ชอบไปจับวงดื่มเหล้าสังสรรค์กับชาวบ้านหลังเลิกเรียน จนหน้าแดงก่ำ แต่ทุกคนในหมู่บ้านต่างก็รักและเคารพเขา เพราะเมื่ออยู่ในห้องเรียน เขาคือครูที่มีความรู้และสอนเด็กๆได้อย่างเข้าใจง่าย เขามักจะใช้วิธีการสอนที่สร้างสรรค์ ไม่เคยทำให้นักเรียนเบื่อ เขาอธิบายเรื่องยากๆอย่างคณิตศาสตร์ ให้กลายเป็นเรื่องสนุก ด้วยการเล่าเรื่องเปรียบเทียบให้เด็กๆฟังอย่างคล่องแคล่ว และอีกงานอดิเรกที่ครูเอิบโปรดปราน เมื่อถึงเย็นวันศุกร์หลังเลิกเรียน ครูเอิบจะแบกปืนลูกซองห้านัดที่ใช้เงินเดือนครูไปซื้อมาเมื่อหลายปีที่แล้ว เขาชอบเข้าไปในป่าใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน เขาชอบที่จะไปนอนห้างดูสัตว์ป่า บางครั้งก็ยิงสัตว์เล็กอย่างเก้งกวางหรือหมูป่า มาแจกจ่ายให้คนในหมู่บ้านเป็นประจำ ครั้นเมื่อมีครูใหม่มาช่วยสอนช่วยดูแลนักเรียน ครูเอิบจึงยินดีเป็นอย่างมาก วันนี้ก็เช่นเคย ครูเอิบเตรียมสัมภาระปืนยาว ปืนสั้น มีดเดินป่า พร้อมเสบียงสำหรับสองวัน เตรียมตัวจะไปนอนค้างในป่าท้ายหมู่บ้าน ครูนพทราบมาก่อนแล้วว่า ครูใหญ่ชอบไปนอนกลางป่าในช่วงเสาร์อาทิตย์ แต่บ่ายวันนี้เขาเพิ่งสังเกตเห็นว่า ครูใหญ่ดูอารมณ์ดีและกระตือรือร้นเป็นพิเศษ เขาจึงลองถามครูใหญ่ว่าทำไมรอบนี้ ครูใหญ่ดูท่าทางตื่นเต้นเป็นพิเศษ ครูเอิบจึงตอบมาว่า ก็ที่ท้ายไร่ของตาสุขที่อยู่ริมชายป่าน่ะสิ เมื่อวานตาสุขมาขอแรงฉัน ให้ช่วยไปดักยิงหมูป่า ที่มันพากันมาทั้งฝูง รุมกินไร่มันไร่เผือกของตาสุขเสียหายไปเยอะเลย ฉันเลยตั้งใจว่าจะไปช่วยนอนเฝ้าไร่ให้ตาสุขสักสองคืน ตาสุขแกขัดห้างไว้ให้ริมดงท้ายไร่ จุดที่ฝูงหมูมันลงมากัดกินเผือกกินมัน ที่ตาสุขอุตส่าห์ปลูกไว้นั่นแหละ ได้ฟังดังนั้น ครูหนุ่มก็นึกสนุกอยากมีประสบการณ์ยิงสัตว์นอนห้างกับเขาบ้าง เขาจึงเอ่ยออกปากขอครูใหญ่ ขอตามไปด้วย ครูใหญ่ครับ ขอให้ผมไปช่วยเป็นลูกมือด้วยได้ไหม ผมอยากลองเป็นพรานยิงสัตว์อย่างครูใหญ่บ้าง ครูใหญ่จึงตอบว่า เอา้า ชอบแนวแนวนี้เหมือนกันเหรอ นึกว่าชอบสำอางเป็นหนุ่มเจ้าสำราญอย่างเดียวซะอีก แหม ผมเห็นครูใหญ่เดินแบกไอ้กระบอกขาวมันวาวกระบอกนั้น เท่ไม่หยอกเลยนะ ผมเองก็เพิ่งได้มันลิเคอร์ซาวเออร์ สามสิบทับศูนย์หกมาใหม่ ยังไม่ได้ลองทางปืนเลยครับ ขอผมตามไปด้วยนะ ก็เอาสิครูนพ แต่ฉันบอกก่อนนะ ครูนพต้องเชื่อฟังที่ฉันบอกทุกอย่าง ห้ามดื้อ ห้ามทำอะไรตามใจ อาถรรพ์ป่ามันมีจริงนะครูนพ และพานใหม่ปืนใหม่แบบนี้ละ ที่พวกเขาชอบลองกันนักละ ครูใหญ่พูดทิ้งไว้เป็นปริศนา ครูนบรับคำอย่างว่าง่าย เพราะปกติตัวเขาเองก็ไม่ใช่คนอวดเก่งลองดี ถ้ามีครูใหญ่เป็นครูพานให้พาเขาออกเที่ยวป่าเที่ยวดง ต่อไปก็คงจะเก่งเหมือนครูใหญ่แน่ๆ เขาคิด ที่ไร่มันสำปะหลังของตาสุข อันที่จริงก็คือเป็นไร่ที่ติดแนวป่า ถึงจะบอกว่าอยู่ท้ายหมู่บ้าน แต่ก็ต้องเดินกันเกือบสองชั่วโมงกว่าจะถึง จริงๆแล้ว ที่ทางแถวนี้ไม่ค่อยมีใครมาจับจองถากถางทำกินกันสักเท่าไหร่ เพราะเลยจากไร่ของตาสุขไปในราวป่าไม่ไกลมากนัก จะมีถ้ำลึกลับที่ชาวบ้านต่างหวาดกลัวว่ากันว่า ภายในถ้ำมีปีศาจกองกอยคอยดักกินทั้งคนและสัตว์ที่หลงเข้าไปในพื้นที่ของมัน ก็มีแต่ไร่ของตาสุขนี่แหละที่เป็นไร่สุดท้ายกั้นแนวป่าระหว่างป่ากับหมู่บ้าน เย็นวันนั้นครูใหญ่และครูน้อยพากันเดินลัดเลาะเส้นทางมาถึงยังไร่ชายดงของตาสุข ทันทีที่คนทั้งสองมาถึง ก็พบกับตาสุขที่กำลังขมักเขม้น หุงข้าวหลามและย่างปลาดุกนาตัวใหญ่ กลิ่นย่างปลาตกน้ำมันกำลังหอมฉุย เรียกน้ำย่อยให้คนทั้งสอง ต้องท้องร้องโคกคากกันเลยทีเดียว ตาสุขเมื่อเห็นคนทั้งสองมาถึงก็ดีใจ กระโดดลงจากเถียงนาไปจูงมือครูใหญ่พาเดินไปดูจุดที่ฝูงหมูป่าลงมาขุดกินมันในไร่ทันที เป็นการฟ้องว่าครูใหญ่ต้องจัดการฝูงหมูฝูงนี้ให้ฉันนะ ครูใหญ่พยักหน้าพร้อมพูดว่า ตกลงตาสุข ไม่ต้องห่วงคืนนี้เราจะขึ้นห้างพร้อมกันทั้งสามคน หมูมันไม่เข้าช่วงนี้หรอก มันชอบเข้าช่วงเช้ามืด ฉันว่าตอนนี้เรารีบไปเตรียมตัวกินข้าวปลาให้เรียบร้อย ดึกๆค่อยมาขึ้นห้างกัน คนทั้งสามจึงกลับมาที่เถียงนาอีกครั้ง แต่ระหว่างทางตาสุขก็ชี้ให้ดูเสาหลักอาคมที่พระครูเจ้าอาวาสของวัดในหมู่บ้าน ท่านได้ปักเสากั้นอาณาเขตไว้รอบๆหมู่บ้าน เพื่อกันสิ่งไม่ดีต่างๆ ไม่ให้เข้ามารบกวนคนในหมู่บ้านได้ ปรากฏว่าเสาต้นนั้นถูกฝูงหมูป่าชนล้มไว้จนเสาหักไปครึ่งเสา ตาสุขคิดว่ามันเป็นลางร้าย พรุ่งนี้ก็ตั้งใจว่าจะไปบอกไปนิมนต์พระครูท่านให้มาปักเสาต้นใหม่ คนทั้งหมดจึงกลับมาที่เถียงนาท้ายไร่อีกครั้ง
เมื่อจัดการกับอาหารค่ำเสร็จเรียบร้อย
แล้วก็ตามด้วยน้ำยอดข้าวใสๆแต่ดีกรีแรงๆ
แก้หนาวได้ชะงักชะงันนัก
ครูใหญ่คิดว่าพวกหมูมันจะมากันอีกคืนนี้ ครูใหญ่แน่ใจเหรอ ครูนพถามขึ้น มาสิ ครูใหญ่ตอบ แต่หมูพวกนี้มันฉลาด ถ้ามันเห็นคนก่อกองไฟนอนเฝ้าเถียงนาแบบนี้ มันไม่เข้าแน่นอน ฉะนั้น เดี๋ยวพอตกดึก
พวกเราดับฟืนไฟให้เรียบร้อย
แล้วพวกเราค่อยๆย่องไปขึ้นห้างกันที่ฝั่งนู้น หลังจากทำธุระหนักเบาเสร็จเรียบร้อย คนทั้งหมดจึงดับฟืนไฟ แล้วจึงค่อยๆย่องเบาๆ พาตัวกันไปยังจุดที่ขัดห้างไว้รอหมูป่า เมื่อคนทั้งสามปีนขึ้นมาบนห้างไม้เรียบร้อย ครูใหญ่จึงบอกสำทับกับครูนพอีกครั้ง นี่ครูนพ ฟังดีๆนะ ฉันจะบอกอีกครั้งเดียว หลังจากนี้จนกว่าจะเช้า ห้ามลงจากห้างโดยเด็ดขาดไม่ว่าจะกรณีใดๆ ถ้าปวดฉี่ เอานี่กระบอกไม้ไผ่ ฉี่ลงในนี้ เดี๋ยวเราจะผลัดกันนอน ผลัดกันเข้าเวร เริ่มจากตาสุกนะ ต่อจากนั้นก็เป็นครูนพ แล้วก็ฉันเป็นคนสุดท้าย
ครูนพพยักหน้า
ตอบตกลงว่าเข้าใจ ค่ำคืนที่แสนยาวนานจึงดำเนินผ่านไปอย่างช้าๆ จากเวรแรกของตาสุก ล่วงเลยมาถึงตีหนึ่ง เป็นเวรต่อของครูนพ ครูนพถูกปลุกให้มานั่งเวรต่อ บรรยากาศรอบๆหนาวเหน็บ เริ่มมีหมอกลงหนาขึ้นเรื่อยๆ เสียงกบเขียดที่ร้องดังเมื่อสักครู่ บัดนี้ต่างพากันเงียบสนิท เหมือนราวกับว่ามันนัดกันเข้านอนพร้อมกัน ไม่มีวี่แววของฝูงหมู ฝูงนั้นเลย จิตใจที่ล่องลอยคิดไปเรื่อยเปื่อย บัดนี้ก็พลันกลับมานึกถึง เรื่องของสาเหตุที่ทำให้เขาต้องมาเป็นครูในป่าชนบทนี้ ครูอิงออน ใช่เธอคนนั้นนั่นเอง คือสาเหตุของเรื่องทั้งหมด ครูนพหดหู่ลงอีกครั้ง เมื่อสมองกลับหวนคิดไปถึงครูอิงออน ครูสาวสวยที่สลัดรักครูมานพ ไปแต่งงานกับนายตำรวจอนาคตไกล น้ำตาใสๆเริ่มมาคลอที่เบ้าตาอีกครั้ง คิดถึงครูอิงออนเหลือเกิน
อยากเจอเขาคนนั้นเหลือเกิน แต่อีกใจก็กลับค้านเสียงดังว่า จะอยากเจอคนใจร้ายอีกทำไม หนีมาตั้งไกลขนาดนี้แล้ว ลืมๆเขาไปได้แล้ว เสียงของเขาเองเถียงกันเองไปมาในสมองของเขา บัดนี้ชายหนุ่มกำลังนั่งเหม่อลอย ความคิดฟุ้งซ่านออกไปไกลแสนไกล จนกระทั่งมีบางสิ่งบางอย่าง ขยับใกล้เข้ามายังใต้ห้างโดยที่ครูหนุ่มไม่ทันได้สังเกตเห็น ทันใดนั้น เสียงแว่วหวานก็ดังขึ้นใต้ห้าง พี่นพจ๋า เสียงหวานของสาวสวยนางหนึ่งดังขึ้นใต้ห้าง ครูนพหันลงไปมองตามเสียงด้านล่าง เขาก็พบเข้ากับสิ่งอัศจรรย์ บัดนี้ครูอิงออนคนสวยได้มาหาเขาแล้ว ครูออน นั่นครูออนใช่ไหม ตามมาได้ยังไงเนี่ย พี่นพจ๋า ออนอุตส่าห์ตามมาหาจนเจอ ลงมาคุยกันข้างล่างสิ พี่นพกำลังเข้าใจออนผิดอยู่นะ ลงมาคุยกัน ออนจะอธิบายทุกอย่างให้พี่นพฟังเอง ครูนพมีอาการดั่งคนที่ไร้สติ เหมือนต้องมนต์สะกด เขาค่อยๆไต่ปีนลงมาจากห้าง แล้วเดินตามหายไปกับหญิงสาวในที่สุด เสียงไก่ป่าขันดังแว่วมาจากชายดง ครูใหญ่และตาสุขสะดุ้งตื่นพร้อมกัน ต่างรู้สึกมึนงง ลำดับเหตุการณ์ไปมา ครั้นพอได้สติเต็มตื่น ก็พบว่าบนห้างตอนนี้ สมาชิกคนหนึ่งได้หายไป มองดูนาฬิกาพายน้ำบอกเวลาว่า ใกล้จะตีห้าเข้าไปแล้ว ครั้นแล้วตาสุขก็เอ่ยขึ้นว่า แย่แล้วละกู ครูนพหายตัวไปไหนเนี่ย เรารีบออกไปตามกันเถอะ ครูใหญ่และตาสุขจำต้องฝืนกฎการนั่งห้าง และแล้วคนทั้งสองก็พากันไต่ลงมายังพื้นเบื้องล่างอย่างปลอดภัย ตาสุขจึงพูดขึ้นว่า สวยแล้วครู ดูรอยนี่สิ ครูใหญ่ก้มลงมองดูอย่างพินิจพิจารณา มันเป็นรอยเท้าปริศนา มันมีรอยเหมือนกับตีนของคน หากแต่มันมีแค่สามนิ้ว ที่มีรอยเล็บคมจิกลงบนดิน ครูเอิบบอกกับตัวเองว่า นี่มันคือรอยตีนของตัวอะไรกันวะ เกิดมาไม่เคยพบเห็น กองกอยแน่ๆครู กองกอยจากถ้ำอาถรรพ์ มันเข้ามาหลอกพาครูนพไป คิดว่ามันต้องไปที่ถ้ำของมันแน่ๆ ใช่แล้ว เสายานาคมของหลวงพ่อ เสาต้นนั้นมันหักเพราะฝูงหมูป่าวิ่งไล่ชน ทำให้ผีกองกอยมันเข้ามาในบริเวณของหมู่บ้านได้ แต่ทำไมล่ะ ปกติเจ้าผีกองกอยมันไม่เคยทำร้ายคนนี่นา ถ้าไม่มีใครย่างกายเข้าไปยังถิ่นของมัน มันก็ไม่เคยออกมาทำร้ายใครเลย ตาสุขอธิบาย เรื่องนั้นช่างมันก่อนเถอะ ตาสุข ไปกับฉันก่อน เราแกะรอยตามตีนประหลาดนี่กับรอยตีนของครูนพไป เดี๋ยวก็รู้ว่าพวกเขาจะไปไหน ไปรีบไปกันเถอะ ครูนพที่เดินตามหญิงสาวเข้ามาในถ้ำ บัดนี้เขาพบว่าตัวเองแต่งตัวแบบชาวป่าโบราณ เหมือนกับว่าเขากำลังยืนมองตัวเองอีกคนที่หน้าเหมือนกัน แต่แต่งตัวแบบคนป่าโบราณ กางเกงขาก๊วยเสื้อม่อฮ่อม ผูกเอวด้วยผ้าขาวม้า ในมือถือมีดดาบเล่มใหญ่ กำลังชี้หันปลายดาบไปยังชายแก่คนหนึ่ง ที่เป็นเหมือนนักเดินทาง ชายแก่ผู้นั้นเขาพาครอบครัวนั่งเกวียนขนสัมภาระและสมบัติของตนหนีภัยสงครามผ่านมายังถ้ำแห่งนี้ แต่หารู้ไม่ว่าภายในถ้ำเป็นที่กบดานของโจรป่า ชายแก่ถูกบังคับให้ขนของมีค่าทั้งหมดไปเก็บไว้ภายในถ้ำโดยโจรร้ายสัญญาว่า เมื่อขนของเสร็จแล้วเขาจะปล่อยชายแก่และครอบครัวไป แต่อนิจจาสัจจะไม่มีในหมู่โจร หลังจากขนหีบสมบัติหีบสุดท้ายเสร็จ เจ้าโจรใจอำมหิตคนนั้นก็ง้างดาบฟันชายแก่จนเสียชีวิต และฆ่าคนในครอบครัวของเขาทั้งหมด ไม่เว้นแม้แต่เด็กน้อย ครูนพยืนมองและร้องห้ามสุดเสียง พยายามเข้าไปช่วยชายแก่และครอบครัว แต่เหมือนกับว่าเขาเป็นอากาศธาตุที่สัมผัสใครหรืออะไรไม่ได้เลย ศพและสมบัติถูกฝังไว้ภายในถ้ำ แล้วเจ้าโจรคนนั้นก็หนีไป เพื่อรอโอกาสค่อยกลับมาขุดสมบัติไปใช้ ครูนพยืนมองเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยน้ำตาที่ไหลนองหน้า พลันเขาก็ได้ยินเสียงชายแก่พูดขึ้นว่า ก็มึงไงล่ะ คนที่ฆ่ากูและลูกเมีย ฝังไว้ในนี้ กูรอคอยมึงมานานแสนนาน ทนทรมานอยู่ในถ้ำแห่งนี้ กี่เดือนกี่ปีจนกูแทบจะลืมตัวตนของตัวเอง ลืมเรื่องราวทั้งหมดไปแล้วด้วยซ้ำ แต่ในที่สุดมึงก็กลับมา
เสียงที่ดังขึ้นอยู่ในเงามืด ลึกเข้าไปภายในถ้ำแห่งนั้น พลันร่างร่างนั้นก็ก้าวออกมาเผชิญหน้ากับเขา ภาพของอสุรกายน่าเกลียดน่ากลัวโผล่พ้นเงามืดออกมา เมื่อเห็นดังนั้น ครูมานพตกใจกลัวจนแทบสิ้นสติ อสูรร้ายตนนั้นพุ่งเข้าใส่ครูนพ หมายจะตะปบกรงเล็บและฝังเขี้ยวลงในเนื้อหนังของครูนพ กัดกินให้สาสมและหายแค้น ครูนพตกใจจนหงายหลัง กรงเล็บที่ฟาดลงมา จึงเฉียดฉิวใบหน้าเข้าไปชนิดเส้นยาแดงผ่าแปด เจ้าอสูรเองก็ไม่ได้รีบร้อน มันตั้งใจค่อยๆ เฉือนเหยื่อของมันให้ค่อยๆรับรู้ถึงความทรมาน และหลังจากนั้นมันจึงจะหยิบยื่นความตายให้ในท้ายที่สุด ครูใหญ่เอิบและตาสุขพากันแกะรอยมาตามทาง จนใกล้ถึงถ้ำอาถรรพ์แล้ว ครูเอิบแน่ใจแล้วว่า ครูนพจะต้องถูกพาตัวไปในถ้ำอาถรรพ์แน่นอน ดูจากรอยตีนที่มุ่งหน้าไปยังถ้ำนั้น ครูเอิบจึงหยิบเอาหุ่นฟางขนาดเท่าฝ่ามือออกจากถุงย่ามของเขา และยกขึ้นให้ตาสุขดู นี่ไงตาสุขของดีที่พระครูเจ้าอาวาสท่านให้ฉันมาติดตัว ท่านบอกว่าสักวันหนึ่งของสิ่งนี้จะมีโอกาสได้ช่วยชีวิตคนคนหนึ่ง ฉันว่าคราวนี้ฉันจะต้องใช้มันแล้วละ ว่าแล้วครูเอิบก็นำหุ่นฟางขึ้นพนมมือ
ท่องบนคาถาจบแล้ว
ก็โยนหุ่นฟางขึ้นไปบนอากาศ พลันหุ่นฟางก็หายวับไปในทันที
กลับมาที่ถ้ำอาถรรพ์ ขณะนี้ครูนพในสภาพหวาดกลัวสุดขีด เขาใช้ไฟฉายในมือส่องนำทาง และวิ่งหาทางออกสะเปะสะปะ จนหัวไปโขกกับผนังกำแพงถ้ำ แขนขาสะดุดหกล้มจนเขียวช้ำไปทั้งตัว หลังจากวิ่งจนล้มลงอีกเป็นครั้งที่เท่าไหร่ไม่ทราบแล้ว เจ้าอสูรร้ายหัวเราะมองดูเขาอย่างสะใจ คราวนี้มันกระโจนเข้าใส่เขาอีกครั้ง ตั้งใจหมายจะปลิดชีพเขาจริงๆ แต่ทันใดนั่นเอง เหมือนมีบางสิ่งบางอย่าง หายตัวมาปรากฏตรงหน้าของชายหนุ่ม และใช้เท้าถีบยันเจ้าอสูรจนกระเด็นกระดอนไป เมื่อครูนพลืมตาขึ้นมอง ก็พบว่ามีนักรบโบราณ ถือดาบยาวสองมือ ยืนจังก้า ขวางหน้าเขาไว้ ระหว่างเขากับอสูรกองกอย ทันทีที่อสูรยันกายขึ้น ร่างนักรบโบราณก็กระโจนเข้าโรมรันกับอสูรร้ายในทันที ต่างฝ่ายต่างผลัดกันรุกผลัดกันรับ จนเวลาล่วงเลยผ่านไป จนใกล้เช้าเต็มที ในที่สุดหุ่นพยนต์ปลุกเสกก็สู้อำนาจของอสูรร้าย ที่อยู่กับความแค้นมานานหลายร้อยปีไม่ได้ เจ้าหุ่นพยนต์เสียท่า ถูกอสูรกัดฉีกร่าง แตกออกเป็นชิ้นๆ แต่ฝ่ายเจ้าอสูรเองก็เจ็บตัวไม่น้อยเช่นกัน เมื่อได้รับชัยชนะ เจ้าอสูรร้าย พาตัวเองที่บอบช้ำ ย่างใกล้เข้ามาหาครูนพ ครูนพที่มองดูเหตุการณ์ทั้งหมด แต่ไม่สามารถจะหนีไปไหนได้ บัดนี้เขาปลงตกแล้ว หมดหนทางจะหนีอีกต่อไป เจ้าอสูรแสยะยิ้มอย่างผู้ชนะ ค่อยๆย่างสามขุมเข้ามาหาครูนพอีกครั้ง ในมโนสำนึกของครูนพในตอนนี้ เขาบอกกับตัวเองว่า ถ้าสิ่งที่เขาเห็น มันคือสิ่งที่เขาทำจริงๆ มันก็ช่วยไม่ได้ เจ้าโจรร้ายคนนั้น มันไม่สมควรได้รับการให้อภัยเลย เกิดมาเขาต้องพบเจอกับความรักที่ผิดหวัง จนมาถึงจุดนี้แล้ว ถ้าเขาจะต้องมาจบชีวิต เพื่อชดใช้หนี้กรรม เขาก็พร้อมและยอมรับชะตากรรมแล้ว ชายหนุ่มนั่งลงกับพื้น หลับตาลง ปลงกับทุกสิ่งทุกอย่าง เขากำหนดจิต สำนึกผิดในบาปกรรมที่เคยก่อ และขอขมาต่ออสุรกายที่อยู่ตรงหน้า และเขาก็เอ่ยขึ้นว่า มาเถอะ ท่านมาเอาชีวิตเราไป เราเสียใจจริงๆกับเหตุการณ์ที่เห็น ถ้ามันถ้ามันเป็นอดีตชาติที่เราเคยทำร้ายท่าน เชิญท่านมาเอาชีวิตเราไปเถอะ ว่าแล้วเขาก็หลับตารอรับชะตากรรม เสียงฝีเท้าของเจ้าอสุรกายย่างใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนมาหยุดอยู่ตรงหน้าของชายหนุ่ม อสูรกายผีกองกอย ค่อยๆกางฝ่ามือกรงเล็บขึ้น หากว่ามันฟาดกรงเล็บลงไป ชีวิตของครูหนุ่มก็ต้องดับแดดิ้นลงในทันที หนี้แค้นทั้งหมดก็จะได้รับชำระ และจบลงในตอนนี้ แล้วยังไงต่อล่ะ เจ้าอสูรคิด ด้วยกระแสแห่งบุญที่ชายหนุ่มส่งออกมา ทำให้จิตใจที่อาฆาตแค้นของอสุรกาย จากที่มืดมนพลันก็ระลึกได้ว่า ครั้งหนึ่ง ตนเองก็เคยเป็นมนุษย์ ผู้มีใจบุญที่เคยปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรมมาตลอด หากแต่ก่อนจะตาย จิตใจที่โกรธเกลียด จึงดึงให้เขากลายมาเป็นผีร้ายอสุรกายแบบนี้ อสูรร้ายที่ไม่เคยได้รับการแผ่บุญกุศลจากใคร บัดนี้ด้วยกระแสบุญแห่งการสำนึกผิดของครูนพ ทำให้อสูรร้ายหลุดพ้นจากบ่วงแห่งโทสะ เขาได้ปรับภพภูมิเลื่อนขึ้นไปจุติ ตามแรงบุญแรงบาปที่เคยสร้างสมมา อันที่จริงครูนพเองก็เวียนว่ายตายเกิดชดใช้กรรมที่ก่อมาหลายภพหลายชาติ จนในที่สุดก็มาเจอกับเจ้ากรรมนายเวรอีกตนที่ถ้ำแห่งนี้ แต่ด้วยผลบุญที่ได้ทำมาในอดีตชาติ ทำให้ครูนพสามารถสำนึกผิดและขอขมากรรมกันได้ในที่สุด ครูเอิบและตาสุขแกะรอยตามมาจนถึงถ้ำอาถรรพ์จนได้ เวลานี้แสงแดดสาดส่องทอแสงสว่างเข้าไปภายในโถงถ้ำแห่งนั้น จากที่เคยดูมืดมนอึมครึม บัดนี้ถ้ำแห่งนี้จะไม่มีอาถรรพ์อีกต่อไป ครูเอิบและตาสุขพบว่าครูมานพนอนสลบอยู่ภายในถ้ำ เมื่อตื่นขึ้นมา ครูมานพจึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้คนทั้งสองฟัง และหลังจากนั้นไม่นาน คนทั้งสามก็พากันมาขุดหาสมบัติในถ้ำ แต่ก็พบกับสมบัติที่เป็นแค่ถ้วยชามโบราณ และเงินหอยเงินเหรียญรูที่ใช้จ่ายไม่ได้ในยุคนี้แล้ว พวกเขาจึงนำของทั้งหมดส่งให้กับกรมศิลปากรดูแลต่อไป เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ครูมานพมีจิตใจที่สงบและเข้มแข็งขึ้น เขาตระหนักและเชื่อมั่นในเรื่องของบุญบาปและใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทอีกต่อไป
เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ฟัง คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้ และได้โปรดกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน และเพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ